สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ เรามาดูเรื่องราวของดารานักแสดง ซึ่งถ้าพูดไปแล้วนี่สำหรับเพื่อนๆในประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อของพวกเขานะคะ แต่ว่า ผู้ชายอ่ะทางฝ่ายชายก็จะเป็นทายาทของพิธีกรเบอร์ใหญ่ๆเลยที่เขาเรียกกันว่าเซียงไท่นะคะ เซียงไท่ก็คือเหมือนกับเป็นแม่ค่ะเป็นแม่เป็นผู้อาวุโสนะคะแซ่เซียงเขาแซ่เซียง ส่วนลูกชายที่มาเป็นข่าวที่หวานจะเอามาเล่าให้ฟังนี้เขาชื่อว่าเซียงจั๋วนะคะ ซึ่งเซียงจั๋วเนี่ยเขาเป็นนักแสดงค่ะ แล้วก็แต่งงานเหมือนกับคือแต่งงานมีครอบครัวกับคุณกั้วปี้ถิง ซึ่งก็เป็นดารานักแสดงเช่นเดียวกันเป็นดาราสาวนะคะ คุณกั้วปี้ถิงหน้าตาก็สวยงามน่ารักทีเดียวส่วนฝ่ายชายนั้นก็หน้าตาแบบออกแนว bad boy เนาะออกแนว bad boy ค่ะ เหมือนกับทายาทของวงการบันเทิงทั่วไปอ่ะก็จะเห็นมีความสักแขนสักตัวมีความดู bad bad อะไรอย่างนี้แต่เขาก็เป็นคนเท่ๆนะคะ ทีนี้นี่ก็มีข่าวนะคะในวันที่ 10 มกราคมปี 2023 ก็คือวันนี้แหละค่ะเกี่ยวกับว่าคุณกั้วปี้ถิงนะคะปรากฏตัวขึ้นมาบนหน้าสื่อเพราะว่า มีภาพนะคะที่ถูกปล่อยออกมาบนโซเชียลมีเดียซึ่งจริงๆแล้วคุณกั้วปี้ถิงเนี่ยเธอหายตัวไปประมาณ 120 วันนะคะคือก็ไปมีลูกคลอดลูกอยู่ที่ไต้หวันนั่นแหละค่ะคือแยกกันนะคะส่วนทางสามีก็อยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่เพื่อที่จะแสดงละครเพราะว่ามีโปรแกรมที่เขาจะต้องตารางเวลาที่เขาจะต้องมาถ่ายทำในประเทศจีนก็เลยเหมือนกับแยกกันไปนะคะ120 วันค่ะแล้วทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าในขณะที่ทางฝ่ายหญิงนะคะคือคุณกั้วปี้ถิงอยู่ที่ไต้หวันเนี่ยทางฝ่ายชายก็มีการแบบมีทางสื่อค่ะเขาก็ พบว่าทางฝ่ายชายคุณเซียงจั่วเนี่ยได้พูดคุยกับผู้หญิงนะคะที่มีความเซ็กซี่แล้วก็เป็นสาวสวยหลายๆคนมากหน้าหลายตานะคะก็เลยเนี่ยเพื่อนๆเดากันได้แล้วค่ะว่ามันก็ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม้พอภรรยาท้องกำลังจะแบบเตรียมตัวคลอดลูกแล้วก็เลี้ยงลูกให้ยูเนี่ยแต่ยูก็มีนิสัยที่มีผู้หญิงอื่นๆเข้ามาคุยเหมือนกับว่าเหงาอะไรแบบนี้ในขณะที่อยู่ห่างกันนะคะทีนี้หลังจากที่ผ่านไป120วันแล้วนะคะก็คุณกั้วปี้ถิงก็นำลูกนะคะแล้วก็บินกลับมาอยู่ที่ประเทศจีนเช่นเดียวกันนี้มันก็เลยเป็นข่าวขึ้นมานะคะทีนี้ค่ะทางด้านของ ครอบครัวของทางฝ่ายหญิงนะคะซึ่งเป็นอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่กัวแซกกัวก็เดินทางมาจากฮ่องกงด้วยนะคะก็จะมาคงมาดูหลานแล้วก็มาอยู่เป็นเพื่อนลูกสาวอะไรแบบนี้ค่ะก็เห็นว่ามีภาพถ่ายคู่กับคุณกั้วปี้ถิงด้วยนะคะแล้วจากนั้นแล้วนะคะก็อย่างที่บอกว่าด้วยความที่คุณเซียงจั๋วเนี่ยเป็นทายาทคือเป็นลูกชายของคุณเซียงไท่ซึ่งเป็นพิธีกรที่ มากความสามารถเป็นผู้หญิงนะคะคุณเซียงไท่พวกเราจะเห็นได้คือเธอผมสั้นๆเห็นมาในหลายๆรายการทีเดียวแหละค่ะเธอเป็นเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลนะคะในประเทศจีนคือในเรื่องของการเป็นพิธีกรแบบนี้แหละก็มีคนไปคอยถามเธอเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะของลูกชายที่ภาพมันหลุดออกมาว่าไปคุยกับผู้หญิงคนโน้นคนนี้คนอื่นๆซึ่งเราดูรูปร่างหน้าตาแล้วมันจะคล้ายๆแบบเป็นผู้หญิงแนวพริตตี้เนาะแนวสวยๆเหมือนเน็ตไอดอลเอาง่ายๆคือหน้าอกโตๆหน้าแหลมๆผมยาวๆนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆดูภาพที่หวานแคปมาได้หรือไม่เราก็สามารถจะจินตนาการไปได้หน้าตาก็จะคล้ายๆนะคะคล้ายๆผู้หญิงที่เคยทำให้คุณหลี่อี้เฟิงของพวกเราต้องเงียบไปจากวงการบันเทิงจีนหน้าสไตล์นั้นเลยค่ะเรียกได้ว่าน่าจะเป็นแบบเน็ตไอดอลพริตตี้อะไรก็ว่าไปนะคะแนวนั้นสำหรับการตั้งท้องของคุณกั้วปี้ถิงนั้นนะคะเธอตั้งท้องมาลูกคนนี้เป็นท้องที่2แล้วนะคะไม่ใช่ท้องแรกค่ะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเธอก็แต่งงานอย่างถูกต้องกับคุณเซียงจั่วเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าที่มันเป็นข่าวอยู่บนเว็บไซต์บันเทิงอย่างร้อนแรงในวันนี้ก็คือเรื่องของสามีของเธอนี่แหละค่ะที่ไปมีรูปภาพนะคะว่าแชทอยู่กับแบบผู้หญิงสวยๆคนอื่นๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะโฆษกนะคะโฆษกของคุณ เซียงของผู้ชายอ่ะโฆษกของเซียงจั่วนะคะก็มีการออกมาแบบว่าปฏิเสธด้วยว่าไม่จริงก็เป็นการพูดคุยกันในเรื่องของการร่วมมือกันทางธุรกิจทุกวันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาวเลยนะคะซึ่งทางคุณแม่เขาปฏิเสธที่จะให้ข่าวกับนักข่าวนะคะเพราะว่าทางคุณแม่คือคุณเซียงไท่นี่ก็มีคิวมีตารางที่จะต้องไปจัดรายการอะไรอย่างนี้นักข่าวก็ไปรอถามนะคะก็เป็นธรรมดาค่ะแต่ว่าเธอก็ไม่ให้คำตอบใดๆเพราะเธอก็บอกเธอไม่รู้เธอยังไม่เจอลูกชายเลยแล้วพวกเขาก็ดูรักใคร่กันดีนะคะก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันค่ะทีนี้ก็มีนักข่าวนะคะก็ไปงัดอะไรมาอีกเพราะว่ามันก็ ทางสายบันเทิงเนาะถ้าใครเคยทำพลาดอะไรไว้แล้วในปีก่อนๆเนี่ยมันก็จะถูกนำขึ้นมาอีกถ้าเกิดมีเรื่องราวเป็นข่าวขึ้นมานะคะอย่างคุณเซียงจั๋วฝ่ายชายเนี่ยในปี 2021 ก็เคยค่ะเคยมีเคสมาแล้วนะคะเรื่องราวของตอนที่เขาไปเซี่ยงไฮ้ในเดือนสิงหาคมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบว่าหญิงสาวมาปรากฏอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของหน้าจอมือถือขอโทษค่ะหน้าจอมือถือของเขานะคะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปนั่นก็ครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็มาในครั้งนี้นะคะท้องที่2ของภรรยาอีกก็โดนอีกค่ะก็มีการงัดกลับขึ้นมาอีกนะคะนี้เรามาพูดถึงคุณเซียงไท่ซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณเซียงจั๋วกันหน่อยนะคะเธอมีอิทธิพลคือมูลค่า มูลค่าของเธอเวลาที่เธอจัดรายการแต่ละครั้งนะคะ มันก็จะมีการถ่ายทอดสดนะคะของการขายของด้วยเนาะแล้วยอดขายของเธอนะคะ ก็เกิน 300 ล้านหยวนน่ะ เพื่อนเพื่อนคิดดูว่าในแต่ละเทปนะคะที่แบบว่าที่เธอจัดรายการน่ะก็คือยอดขายมันประมาณ 300 ล้านหยวนน่ะจะถือว่าเธอมีอิทธิพลไหมล่ะคะก็เรียกว่าเธอน่ะมีอิทธิพลต่อจิตใจของผู้ที่ฟังเนาะฟังแล้วสามารถทำให้เงินน่ะปลิวออกจากกระเป๋าได้นะคะ ก็ลูดลูดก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 ันใหญ่เลยค่ะ <laughs> นั่งอยู่บ้านก็กดซื้อสินค้าที่เธอแบบว่าพูดอยู่ในรายการได้อะนะคะ ถือว่าเจ๋งมากๆเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เวลาที่เกิดเรื่องราวกับลูกชายแล้วเธอหนีคือไม่ชอบที่จะให้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้นะคะ ก็ คือยังไงอ่ะ คือบางทีเธอก็ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์ไงคะจากชาวเน็ตเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยคุณเซียงไท่เธอจะแบบว่าถ้ามีคนนะคะเอาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มาแนะนำให้เธอลองใช้ บางครั้งเธอก็จะแสดงสีหน้ารังเกียจด้วย อันนี้ก็เป็นส่วนที่ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตมานะคะ แต่ว่าพวกเราก็ฟังไว้เนาะฟังไว้เฉยๆ เพราะว่าเขาเป็นคนดังในวงการบันเทิงจีนนะคะ เราก็แค่รู้จักไว้ว่าคุณเซียงไท่เป็นใครคนไหน แล้วก็เขามีเรื่องอะไรบ้างที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ ก็ดาราเหล่านี้เรียกได้ว่าเป็นดาราเนาะ ไม่ใช่ดาราอยู่ทางแสดงละครแต่เขาก็เป็นพิธีกรอะไรแบบนี้นะคะ พิธีกรถ้าอย่างประเทศไทยเนาะก็อย่างคุณหนุ่มพี่หนุ่มอะไรอย่างนี้เราก็ดูกันตลอดเนาะอย่างโหนกระแสก็ถือว่าเป็นพิธีกรที่มีอิทธิพลเนาะต่อจิตใจของคนที่ฟังอยู่เช่นเดียวกันนะคะ สามารถจะโน้มน้าวได้แล้วก็สามารถจะแบบ <laughs> รีดเอาความจริงบางอย่างออกมาได้จากผู้ที่มานั่งในรายการนะคะ ซึ่งณตอนนี้ก็มีหลายเรื่องหลายราวเลยค่ะ เอาหวานไปแล้วนะคะ โหนกระแสกลับมาก่อนค่ะ <laughs> สำหรับคุณเซียงไท่นั้นนะคะ เอาเป็นว่าคือเขานะคะ คือเธอก็เป็นพิธีกรที่มีอิทธิพลอย่างมาก แล้วก็สามารถที่จะทำยอดของการขายได้ถึงสัปดาห์ คือรายการของเธอไม่ได้มีทุกวัน แต่ว่าเวลาที่รายการของเธอ on air เธอก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ ยอดนะคะของการขายสินค้าก็ประมาณ 300 ล้านหยวนนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็สิ่งที่ในกรณีของข่าวนี้นะคะ ชาวเน็ตไปแซะเธอนะคะ ไปแซะคุณเซียงไท่ว่าเนี่ยควรที่จะหาเวลานะคะ ไปดูแลเอาใจใส่ลูกชายของเธอด้วย ก็หมายถึงคุณเซียงจั๋วนี่แหละค่ะ บอกว่าคือให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของการที่เป็นพ่อคนแล้วของการที่เป็นสามีเนี่ยก็ต้องคือต้องเป็นลูกชายที่ดีแล้วก็ต้องเป็นสามีที่ดีของสะใภ้ของตัวของคุณเซียงไทยด้วยนะคะ ก็มีการแซะกันประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิตของคนดังนะคะ มันก็ต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างนี้ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้สร้างเรื่องราวอะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่า ลูกหลานหรือว่าคนในครอบครัวไปสร้างเรื่องราวอะไรมา มันก็จะเป็นข่าวดังนะคะกว่าชาวบ้านทั่วไปมากๆอยู่แล้วนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องเอาไว้นะคะ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมค่ะกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ